เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 ดร.ศิวทัศน์ สุขสวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลงานการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ณ โรงเรียนกุศวิทยานุกูล การจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในครั้งนี้ เป็นการจัดเวทีเพื่อดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ที่ได้ส่งเสริม สนับสนุน ผลักดัน ให้มีการศึกษาภูมิหลังของสถานศึกษา ชุมชน องค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์โอกาสในการขับเคลื่อนผลผลิตจากการจัดการศึกษา ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วจนเกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นความภาคภูมิใจของสถานศึกษา นักเรียน ครู ผู้บริหาร ตลอดจนชุมชนที่มีส่วนร่วมในการรับการบริการ กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกกลุ่ม โรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอทุกแห่ง ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ได้แต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ระดับอำเภอ ที่ได้ร่วมกันคัดสรรสิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของสถานศึกษา และได้รับการยกย่องระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา จนถึงระดับอำเภอ และเป็นสถานศึกษาที่เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ทั้งเชิงบูรณาการกับซอฟต์พาวเวอร์หรือจัดเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้แก่ผู้เรียน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ และต่อยอดการเรียนรู้ จนเกิดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Learn and Share มาร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ สถานศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกจากระดับอำเภอจำนวน 7 ธีม ได้แก่ ด้านอาหารจำนวน 10 ผลงาน ด้านการออกแบบสร้างสรรค์ 8 ผลงาน ด้านประเพณี ดนตรี และการแสดง 12 ผลงาน ทัศนศิลป์ 4 ผลงาน ด้านกีฬา 3 ผลงาน และด้านฟิล์ม แฟชั่น และการท่องเที่ยวรวมกัน 4 ผลงาน รวมผลงานการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ปีการศึกษา 2567 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ที่นำมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 39 ผลงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนา การขับเคลื่อนเพื่อให้ยุทธศาสตร์นี้เป็นพลังที่อ่อนโยน ดึงดูดจิตใจของผู้เรียนและคนในชาติ ให้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของสังคมที่น่าอยู่ น่าภิรมย์ รักและหวงแหนในท้องถิ่น เกิดคุณค่าและมูลค่าของพลังละมุน หรือที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ต่อไป